ผู้ชมคะมาติดตามเรื่องในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะหลายคนที่เขาดูคลิปนี้แล้วนะโอ้โหขำขันกันมากเลยนะแล้วก็ต่างให้กำลังใจกับพระบวชใหม่รูปนี้ที่คนมาถวายผ้าไตรแต่ตั้งจังหวะที่ให้พรค่ะพระลืมบทสวด
ครับ เอ้า
ต้องทำยังไงต่อไปชมกันในคลิปค่ะ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะมาเอาใหม่ได้ไหม สัพพีไม่น่าหนักเพราะว่า อาตมาสัพพีไม่ได้หนักเพราะว่าอาจารย์ปกติอาจารย์เขาคนใส่น้อยเขาก็จะเริ่มเป็นแบบสุขีเลยอ่ะงั้นขอเป็นสุขีนะ
คุณผู้ชมคะจังหวะเนี้ยแหละค่ะที่พอสับพีปั๊บเอาแล้วอะไรต่อแล้วก็สะดุดแบบเนี้ย
ขอใหม่ได้ไหม
ขอใหม่ได้ไหมขอใหม่ด้วยนะคะแล้วคือพระท่านเอง
เนี่ย
ก็หลุดขำ
แทบล้มกลิ้งลงไปเลยนะ
คือแบบ
กำลังรับพรอยู่
กำลังแบบขรึมๆนะสุดท้ายอ้าวจำบทไม่ได้นะคะก็พากันขำกันค่ะคุณผู้ชมคือคลิปนี้เขาถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ติดแคปชั่นบอกว่าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นพระใหม่ส่งตรงจากวัดบ้านม่วงจังหวัดสระบุรีค่ะในคลิปก็จะเห็นว่ามีเพื่อนสาวกำลังนั่งรอฟังบทสวดจากหลวงพี่อยู่ซึ่งตอนแรกก็ยังมีการสวดบทปกติธรรมดาเนี่ยแหละแล้วจังหวะก็ดูคล่องแคล่วซะทีเดียวนะคะกระทั่งช่วงหนึ่งหลวงพี่เกิดอาการสะดุดเพราะว่าลืมบทสวด
ครับ
งานนี้ก็ทำเอาทั้งคนทำบุญคนให้บุญถึงกับเก็บทรงไม่อยู่ค่ะจนฝ่ายหลวงพี่ต้องเอ่ยปากกับโยมบอกว่า ขอสวดใหม่ได้ไหม ที่วัดมีคนมาทำบุญน้อยเลยจำบทสวดไม่ได้หลวงพี่อ้างแบบนี้นะคะทีนี้หลังจากคลิปนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์หลายคนเขาก็เข้ามาแซวกันค่ะบอกว่าหลวงพี่ครับไม่เป็นไรตัดอายุวันโนสุขังพลังได้เลยถ้าจำไม่ได้รอบหน้าค่อยสวดใหม่แบบเต็มๆก็แล้วกันนะคะ
อ๋อ อืม
แล้วก็อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าของคลิปเนี่ยเขายังเคยโพสต์คลิปขณะที่ทำบุญกับหลวงพี่ซึ่งในตอนนั้นก็ได้ถวายขนมหลวงพี่เองก็ให้พรจนจบนะคะก่อนจะอดกลั้นขำไม่ไหวค่ะโดยระบุแคปชั่นบอกว่าเพื่อนสนิทกันมากๆเท่านั้นที่จะเข้าใจเนี่ยค่ะ
ครับเนี่ยนะขำ
ลองชมคลิปดูเนี่ย
เป็นเพื่อนสนิทกันนะเนาะ
ค่ะ
แต่สวดสองรอบก็ถือว่าได้บุญสองต่อไหม
อย่างนั้นก็ได้นะคะ
เป็นพรสองเด้ง
ค่ะ
นะฮะ